เหตุการณ์ทั้งหมดได้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีที่ผ่านมา คุณก้อนได้รับราชการอยู่ที่ปากคลองตลาด โดยช่วงนั้นคุณก้อนกำลังศึกษาธรรมะ ก็เลยคิดว่าอยากจะไปดูศพสักครั้ง เพื่อเป็นการเจริญกรรมฐาน คุณก้อนได้ข้ามฝั่งไปที่โรงพยาบาลเก่าแก่แห่งหนึ่ง ตอนที่คุณก้อนกำลังเดินขึ้นตึก เขาได้กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งอยู่ทั่วบริเวณ คุณก้อนได้เดินเข้าไปในห้องอาจารย์ใหญ่ที่อยู่ในบริเวณชั้นสอง ในห้องเนี่ยก็จะมีตู้ใบใหญ่ๆอยู่สามตู้ เป็นตู้กระจกตั้งอยู่สองตู้ แล้วก็นอนอีกหนึ่งตู้ โดยสองตู้ที่ตั้งเนี่ยก็จะเป็นร่างของอาจารย์ใหญ่ผู้หญิง ตู้หนึ่งร่างถูกลอกผิวหนังออกไปครึ่งซีก เพื่อให้เห็นกล้ามเนื้อ ส่วนอีกตู้หนึ่งกล้ามเนื้อและผิวหนังถูกย่อยสลาย เพื่อให้เห็นระบบประสาทของร่างกายทั้งหมด ถัดออกไปไม่ไกลนักก็จะเป็นตู้ใบที่ถูกวางนอนอยู่ ในนั้นไม่ได้บรรจุร่างของอาจารย์ใหญ่ผู้หญิงเหมือนกัน ลักษณะแขนข้างขวาเนี่ยถูกตัดออกแล้วก็วางชิ้นส่วนเนี่ยแยกห่างออกจากร่าง คุณกรณ์ก็ได้ยืนพิจารณาตู้ที่ลอกผิวหนังออกไปซีกหนึ่ง ยืนอยู่อย่างนั้นประมาณเกือบยี่สิบนาที จากนั้นก็ไปพิจารณาเด็กที่อยู่ในโหล เสร็จแล้วก็เดินลงมาชั้นล่าง พอเดินมาถึงด้านซ้ายมือเนี่ยและขวามือก็จะเป็นทางเดินยาวๆ แต่เวลานั้นคุณก้อนกลับไม่เห็นใครเลย มีแค่คุณก้อนคนเดียวที่ยืนอยู่ตรงทางเดินนั่นเอง ทั้งๆที่เป็นโรงพยาบาลใหญ่ แต่บรรยากาศโดยรอบในเวลานั้นเนี่ยกลับดูวังเวงชอบกล ทั้งยังมีความรู้สึกอึดอัด แล้วก็หดหู่ใจแปลกๆ ทางเดินด้านซ้ายมือก็จะมีเตียงนอนตั้งอยู่ชิดกำแพง บนเตียงนั้นเนี่ยเหมือนมีอะไรสักอย่างอยู่ แต่ถูกคลุมด้วยผ้าห่มจนมิด โดยความอยากรู้คุณก้อนยืนคิดอยู่ว่าจะลองไปเปิดผ้าห่มดูดีไหม แต่สุดท้ายก็ไม่กล้า และก็คิดว่ากลับบ้านดีกว่า มีอยู่คืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนวันศุกร์ คุณก้อนมีธุระที่ต้องเดินทางไปวัดแห่งหนึ่ง ในอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วัดนี้เนี่ยก็จะอยู่บนภูเขา พอไปถึงวัด คุณก้อนก็นอนหลับพักผ่อน แล้วก็ได้ฝันว่ามีผู้หญิงมาเรียก คุณก้อนจึงเดินเข้าไปหา แล้วก็เดินตามผู้หญิงคนนั้นไป แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกกลัวมากขึ้นก็คือ ผู้หญิงคนนั้นไม่มีมือ เหมือนข้อมือทั้งสองข้างของเธอนั้นเนี่ยถูกฟันจนขาดสะบั้น จนคุณก้อนเนี่ยก็มาสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงระฆังเช้าของวัด เช้าวันนั้นคุณก้อนก็ได้เล่าความฝันให้หลวงพ่อฟัง ท่านฟังแล้วก็นิ่งเงียบไป ก่อนจะพูดขึ้นมาว่า ให้มันภาวนานะโยมก้อน เมื่อคุณก้อนได้ยินแบบนั้น ก็รู้สึกใจคอไม่ค่อยจะดี จนถึงวันอาทิตย์ คุณก้อนก็ได้เดินทางกลับกรุงเทพ หลังจากนั้นไม่กี่วัน คุณก้อนก็ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศ ช่วงพักเที่ยงหลังจากทานข้าวเสร็จ เขาก็คิดว่าจะงีบหลับสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างที่กำลังนอนอยู่นั้นเนี่ย คุณก้อนรู้สึกเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น อากาศรอบตัวเย็นลง ได้ยินเสียงลมพัดอื้ออึง ขยับตัวไม่ได้ และเหมือนได้ยินเสียงคนคุยกันมาเบา แต่จับใจความไม่ได้เลย เพราะเสียงลมเนี่ยมันพัดอยู่ในหูแรงมาก คุณก้อนรู้สึกกลัวขึ้นมา ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น จนสักพักเขาก็จับใจความเสียงที่กำลังคุยกันอยู่นั้นได้ว่า มันกำลังดวงตก เอามันไปเลย คุณก้อนขนลุกวาบไปทั้งตัว อยากจะวิ่งหนีแกก็ขยับไปไหนไม่ได้ ตาก็มองไม่เห็น รับรู้ได้แค่เสียง มีความรู้สึกเหมือนใจจะขาดให้ได้ คุณก้อนจึงคิดถึงคำพูดของหลวงพ่อว่า ให้ภาวนา เขาจึงพยายามตั้งสติ ผ่อนลมหายใจ แล้วก็ได้ภาวนา สักพักเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยมากลิ้งอยู่กลางกระหม่อม แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างอุ่นๆ แผ่ซ่านลงมาจากกระหม่อมไปจนทั่วร่างกาย แล้วเสียงทุกๆอย่างก็สงบลง แล้วก็เริ่มขยับตัวได้อีกครั้ง คุณก้อนจึงได้เดินทางกลับไปหาหลวงพ่ออีกครั้ง แล้วก็ได้เล่าเหตุการณ์ที่เพิ่งพบเจอมาให้ท่านฟัง หลวงพ่อท่านได้บอกว่า สติและการเจริญภาวนาจะพาตนให้รอดพ้นจากพยันตรายทั้งสิ่งที่มองไม่เห็น และหลังจากนั้นมา คุณก้อนก็ไม่กล้ากลับไปที่โรงพยาบาลแห่งนั้นอีกเลย ต่อมาในภายหลัง คุณก้อนก็ได้มีโอกาสไปฟังเทปการเดินธุดงค์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านพูดถึงการวิปัสสนากรรมฐาน เวลาเดินธุดงค์ไปตามป่าเมื่อไปเจอศพเนี่ย วิธีการพิจารณาควรทำอย่างไร จึงได้รู้ว่าสิ่งที่ตนเองทำไปนั้นไม่ถูกต้อง ท่านบอกว่าเวลาไปเจอศพอย่ายืนค้ำหัว หรือยืนต่อหน้าศพตรงๆ ให้ยืนเยื้องๆไปทางซ้ายหรือทางขวา และให้ยืนเหนือลม เพราะถ้าเราได้กลิ่นของศพจะทำให้เรารู้สึกผะอืดผะอม และอยากจะอาเจียน การแสดงอาการเหล่านี้ต่อหน้าศพ ถือเป็นการไม่ให้เกียรติคนตาย อีกทั้งการที่เราไปยืนตรงๆต่อหน้าศพ มันจะไปขวางทางของพวกอสุรกายหรือพวกเปรตที่จะเข้ามากินน้ำเลือดน้ำหนองของศพ หากผู้นั้นกำลังดวงตก ก็จะพาให้ถูกสิ่งอัปมงคลเนี่ยกระทำเอาได้ง่ายๆ หลังจากนั้นไม่นาน คุณก้อนก็ได้เดินทางกลับไปที่วัดระยองอีกครั้ง เขาได้เล่าเรื่องที่พบเจอมาให้หลวงพี่รูปหนึ่งฟัง พอหลวงพี่ได้ฟังก็อยากจะไปดูร่างอาจารย์ใหญ่ที่โรงพยาบาลแห่งนั้น คุณก้อนก็เลยจำใจต้องพาไป ทั้งๆที่ไม่อยากจะกลับเข้าไปที่นั่นอีก นอกจากจะพาหลวงพี่ไปแล้ว ก็มีน้องของคุณก้อนกับพระลูกวัดเนี่ยตามมาด้วยอีกหนึ่งรูป รวมเป็นสี่คน พอไปถึงที่โรงพยาบาลก็เหมือนเดิม กลิ่นฟอร์มาลีนลอยฟุ้งมาทั่วบริเวณ คุณก้อนก็ได้พาทั้งหมดขึ้นไปดูร่างของอาจารย์ใหญ่ เวลาผ่านไปสักพัก ทั้งหมดก็ได้พากันลงมานั่งข้างล่าง คุณก้อนถามน้องว่าได้กลิ่นฟอร์มาลีนไหม น้องก็ตอบมาว่าได้กลิ่นรุนแรงมาก ฉุนจนแสบจมูก จากนั้นคุณก้อนก็ถามหลวงพี่ แต่แปลกตรงที่หลวงพี่ทั้งสองรูปบอกว่าไม่ได้กินอะไรเลย คุณก้อนเลยคิดว่านี่คงเป็นการแสดงความให้เกียรติพระภิกษุสงฆ์ของเราอาจารย์ใหญ่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องอาจารย์ใหญ่ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากผู้ชมจะเข้าไปอ่านเนี่ย ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ แต่ถ้าหากผู้ชมชอบ ผมขอคนหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ วันนี้ช่องเรื่องเล่าเขย่าประสาท ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แล้ว อี พี หน้าเจอกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ